แต่โดนตัดออกไปทั้งหมดเพราะอะไร คำถามเพราะอะไร มันไม่ให้รับไง แล้วก็มาอ้างว่าไม่ได้ไม่ได้ ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ ตามที่มันให้สัมภาษณ์เลยอะ แต่ไอ้ที่สัมภาษณ์มันอะดูเบาไปเลยนะ แต่ความจริงข้างหลังอะมันเยอะกว่านั้น เดี๋ยวดังแล้วควบคุมไม่ได้ จะให้ดังกว่าเราไม่ได้
เคยดูหนังเรื่องคุณกวนมุนโฮกันไหมครับที่พระเอกกับนางเอก ไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารเกาหลีอ่ะอยู่ที่เกาหลีอ่ะแล้วมันอะไร มันด่าเจ้าของร้านอ่ะถูกไหม
อืม
แล้วมันยิ้มอ่ะอย่างนั้นแหละ คนแบบเนี้ยปากหวานก้นเปรี้ยว แต่ลายไม่ครบอ่ะ
เอาจริงๆนะไองานเวทีนางงามอ่ะ เขาจ้างคนเดียวนะความจริงอ่ะ เขาจ้างคนเดียวนะ ตัวมันอ่ะเป็นของแถม <laughs> มันเป็นลูกผู้ชาย <laughs> การมีไข่ไม่ได้แสดงถึงความเป็นลูกผู้ชายจริงๆ <laughs> กับบุคคลคนนี้ การมีไข่ห้อยตรงเตงไม่ได้เป็นเครื่องหมายแสดงของความเป็นลูกผู้ชายของมันเลย <laughs> คือถ้า ใครที่ตามจริงๆ ตั้งข้อสังเกตจริงๆ ตีให้แตกจริงๆ ในไลฟ์ เมื่อก่อนสมัยก่อน การแสดงออก ท่าทางสีหน้าท่าทางต่างๆ มันชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงอะถ้าพวกคุณแบบว่ามีคลิปเก่าๆ อยากจะกลับไปดูสีหน้าท่าทางไปหาดู ความอิจฉาริษยา เวลาแบบว่า เวลาแบบ แต่งหญิง กิริยาท่าทางแววตา เออ <laughs> อธิบายอะไร <laughs> อธิบายเรื่องไข่เหรอ <laughs> อ๋อ คิดไม่ผิดค่ะ ถึงแม้จะมีไข่ก็เป็นผู้หญิงได้ค่ะ <laughs> ไอ้ที่ตุงๆอ่ะไม่ใช่ค่ะ ไอ้ที่มันตุงๆอยู่อ่ะไม่ใช่ไข่ค่ะ เป็นอย่างอื่นค่ะ เออ สาเหตุที่ใส่บ็อกเซอร์หลายๆตัวมันก็มีสาเหตุค่ะ ว่าทำไมต้องใส่หลายตัวค่ะ
อืมคนเยอะจัง
<laughs> เข้ามาแล้วส่งใจส้มด้วยนะคะ <laughs> มีกิจกรรมใจส้มอยู่ค่ะ <laughs> มันไม่ใช่เนื้องอกอะสิ มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเอาไปเสริมอะเออ เอาไปเสริมอะ <laughs> การใส่บ็อกเซอร์หลายๆตัวมันเพื่อ ปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง แล้วถ้าอยากจะเห็นแบบความอิจฉาริษยา ที่ชัดที่สุดนะ อันเนี้ยชี้เป้า ความอิจฉาริษยาที่เห็นชัดที่สุดนะ คุณไปหาคลิป ที่น้อง เปิดกล่อง ได้แล้วได้ เขาเรียกว่าอะไรอะได้ตัว secret
ใช่ใช่
คุณไปหาคลิปนั้นดูนะ แล้วคุณก็แบบว่า
ลาบูบู
slow motion นะ ค่อยๆ slow motion นะ อย่ามัวแต่ดูมือน้องนะ ให้ดูสีหน้าแววตาของอีกคนนึงนะ เออ ไปหาคลิปนั้นดู ไปหาคลิปนั่นดู นั่นแหละ ตัว secret อะเออ แล้วก็ค่อยๆ slow motion นะ
แล้ว พี่บิว
ทุกเม็ด
เขาไม่ พี่บิวเขาไม่
อืม
ไม่ยินดีเนาะเพราะเขาบอกว่าถ้า จับฉลากได้จับไอ้ หวยได้อะ
อืม
หวยนะ เขาถึงจะเชื่อเขาบอก
<laughs> คนเรามันจะโชคดีกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นหวย ไอ้หวยไอ้ลอตเตอรี่อ่ะมันคือการเสี่ยงดวง
อย่าพูดเยอะพี่บิวใจเย็นๆไอ้คำนั้นอันตราย
อ่ะหอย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  เออ นั่นแหละ คือถ้าย้อนไปดูนะ คือ ตัวไหนคลิปไหนก็ตาม อันไหนก็ตามที่แบบว่าน้องเราแบบมีคนสรรเสริญเยินยอ มีคำชม เออ ไปหาดูนะ แล้วก็ slow motion เพราะว่าถ้านึกย้อนไปอ่ะ พวกเราอ่ะ ก็มัวแต่ดีใจที่ได้ดูน้อง พวกเราดีใจที่น้องได้ตัว secret พวกเราดีใจที่มีคนชมน้อง แต่พวกเราพลาดอะไรไป เออ อืม นั่นแหละ แล้วมันจะมีแบบคนบางคนนะพยายามพยายาม คือหลายรอบหลายคลิป ทุก ที่น้องไลฟ์ ไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็ตาม มันคือคอนเทนต์ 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 มันคือการแสดง มันคือการแสดง คนที่แสดงอ่ะ ไม่ใช่น้องเรานะคะ คนที่คอนเทนต์อ่ะ ไม่ใช่น้องเรานะคะ อืม แล้วไอ้เรื่องตลกตลกไอ้เรื่องขำขันที่เขาเล่าเกี่ยวกับตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ มันคือความจริงของตัวมันเองค่ะ อืม ไปสังเกตไปฟังนะ เรื่องที่เล่าเขาเล่าแบบขำๆอ่ะขำมากเลยอ่ะ เออ เกี่ยวกับตัวเองนะ จริงๆ มันคือเรื่องจริงค่ะ
ขำขำตรงไหน มันตลกฝืดชัดๆตลกโคตรฝืดเลยอะ
อืม อืม มันคือเรื่องจริงนะคะ อืม ผมหนีจากห้องสอบ ไปตกกุ้ง อืม คุณอย่าเอาตัวอย่างของผมนะ เออ อันเนี้ยแนะนำดี อย่าตัวอย่าง อบายมุข ไม่ใช่สิ่งที่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวนะคะ อืม <laughs> ช่วงทอล์กกับบิว จริง บางอย่างที่เขาเล่าเกี่ยวกับตัวเองมันคือความจริง เขาเตือนดีนะ แฟนคลับอย่าเอาตัวอย่างนะ อย่าเอาเขาเป็นตัวอย่าง เขาพูดความจริงค่ะ อายบายมุข เป็นสิ่งที่ไม่ควรเข้าไปแตะต้อง แล้วไอ้ไม้โยกอ่ะโห ไปดูกี่รอบแม่งก็ของขึ้นทุกรอบอ่ะ มันทำได้ยังไง
จะบอกว่าเขาเก็บทุกเม็ดเราก็เก็บทุกเม็ดเหมือนกัน
จริง
ดูสิใครมันจะไอ้นี่กว่ากัน
จริง
เดี๋ยวผมพับจอแป๊บนึงนะ สั่งแล้วเดี๋ยวว่า
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชาญ
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
อยู่ไหนอะพี่ ทำไมเสียงมันเหมือนอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ในโอ่ง
เบาสุดแล้วห้องนี้จะมาซ่องอีก
อาจารย์กำลังอบโอ่งอยู่ก็คือออกมาก็ตักอาจารย์ใส่จานแล้วกินได้เลยอ่ะ <laughs> จริง มีคนบอกว่า อะไรนะ ดูทุกคลิปและสงสารผู้ชายทุกคลิป พวกมึงเก็บทุกเม็ด กูก็ไปตามเก็บทุกเม็ดเหมือนกัน กูก็สงสารน้องกูมากอะ เอาจริง แบบเสียงอ่อน <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ไหมได้ไหม สวัสดีนะคะ ได้ไหมได้ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ๊ยเสียงสอง <laughs> ก็มันไม่ใช่ผู้ชายไง
โอเคสั่งเรียบร้อย
<laughs> ผู้ชายที่ไหนจะมีผัวคุณ <laughs> อุ๊ย
ฟังเสียงหัวเราะพี่บีนี่สะใจมากเลย
ทุกอย่างมันมีราคาต้องจ่ายนะคะขายหัวเราะจ่ายมาจ่ายมา <laughs> เก็บทุกเม็ด
เนาะใครไปย้อนดูได้เลยหลายๆอย่างวลีอะไรเรียกอะไรนะ อย่าให้เขาแข็งแกร่งเกินไป
อืม
ถ้าคุณรู้แล้วคุณจะเสียใจ
พี่พูดและจี๊ด
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
แม่งฝังอยู่ในหัวเลยเนี่ย
อืม
เออ เขาใส่ข้อมูลให้เราคิด
โอ้ยคุณ
กำกวมอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
คุณ คุณข้างล่างคุณรู้จักคำว่ากรรมพันธุ์ไหม DNA <laughs> อ่ะเออกรรมพันธุ์อ่ะ DNA อ่ะ <laughs> เออ อะไรนะ เลือดข้นคนจาง
โอ้โห
อะไรนะ สืบสันดาน
โอ้โหแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
มีอะไรอีกอ่ะ เลือดข้นคนจางสืบสันดาน
อืม
กล่องเขาน้อยได้ไหมครับกล่องเขาน้อย ไม่ได้ใช่ไหมเลย ขอโทษ
โหหมูกระต่ายหมูกระต่ายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมูกระต่าย กรรมพันธุ์อ่ะกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์อ่ะอืมแล้วเออถ้าใครไม่เคยดูไอซีรีส์ไม่รู้ว่าออกจากไอ Netflix ไปหรือยัง สืบสันดานอ่ะ อ่า สืบสันดานแนะนำให้ไปดู แต่ถ้ารู้ว่าใครคือ ใครคือฆาตกร ให้ไปดู เลือดข้นคนจาง อ่า
ดู พี่มีดูจากคอมเมนต์แล้วพี่ๆเราก็ไม่มีใครลืมเหมือนกันที่มันทำไว้เนี่ยแต่ละคนน่ะ
จริง
หลายๆเรื่อง
แล้วอะไรนะอะไรนะอะไรนะเป็นร้อยร้อยตัวอะไรนะของจริงเพิ่งมาตะเพิ่งมาติดอีตอนที่ออกข่าวว่าโจรปล้นอุ๊ย ช่างเป็นคนมาโพสต์ ช่างเป็นคนมาโพสต์ ว่า ไปติดกล้อง เออ แล้วก่อนหน้านั้นนะ อุ๊ย หลอกโจรนี่ว่า แม่งหลอกโจรไม่พอ <laughs> หลอกลูกน้องตัวเองอีก
เอ๊ะเกิดความจริงเนี่ยมีถึงครึ่งไหม ไม่น่าถึงนะ ที่แสดงออกให้เราพวก FC พวกคนภายนอกดู
อืมโห 10%จะถึงหรือเปล่า 10%จะถึงหรือเปล่า ความจริงของมันอะ อืม เก่งแต่ปากด้วยนะ พี่อยู่อเมริกาพี่ด่าได้
อันนี้เราต้องเพิ่มช่วงมาแล้วครับผม
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เหลือทางให้พวกผมเดินบ้าง
<laughs> คือ <laughs> พฤติกรรมของคนบางคนอ่ะ เฮ้ยเหมือน UND เลยนะเว้ยเข้าห้องประชุมข้างหลังบ้านอ่ะ เชี่ยด่าคนคนเดียวอะ <laughs> ลูกหมูมาแล้วนี่ไงอยู่ข้างล่างอ่ะ เอาจริงๆนะ พฤติกรรมของ พฤติกรรมของหนองน้ำเน่าอ่ะเออเหมือน UND อยู่อย่างหนึ่งนะเข้าห้องประชุมด่าคนคนเดียวอ่ะเออ <laughs> เพียงแต่ว่า ของมันน่ะ เพียงแต่ว่าของมันน่ะ มันด่าแล้วเราแค้นไง เออ <laughs> เอาจริงนะ สืบสันดานน่ะน่าดูนะเออทุกคนไปดู ก็มันไม่ใช่ผู้ชายไง อืม เก่งแต่กับผู้หญิงอ่ะเออส่วนใหญ่ก็ ผู้หญิงก็เก่งกับผู้หญิงอ่ะ มันจะมีผู้ชายสองประเภทนะ ที่เก่งกับผู้หญิงอ่ะ
โตขึ้นจากที่เราเคยเห็นตอน
ก็คือ มันเหี้ยเป็นนิสัย
ที่จะไป
มันชอบทำร้ายผู้หญิง แล้วอีกประเภทหนึ่ง
พี่จูนมีนี่ไหมพี่จูนมี
เก่งกับผู้หญิงเพื่อกลบปมด้อยตัวเอง
แต่เดี๋ยวนี้คือเขามีความมีระเบียบวินัย
อืม
พี่ว่า enjoy เป๊ะขึ้น หมายถึงว่า เรื่องการใช้ชีวิตอะระเบียบชีวิตใช่ โตขึ้นเนาะทั้งคู่เลยอะ
เป็นอันไหนก็เลือกเอา เป็นตัวเหี้ยมาตั้งแต่เกิดหรือว่าเพื่อกลบปมด้อยของตัวเอง
นี่คือ signature คือเรื่องเสียงหัวเราะ ว่าแบบเรา
<laughs> พี่ดูอันนี้เว้ย อ่า ทุกคนก็รู้นะว่าพี่อะชอบ God Seven อะไรอย่างงี้ พี่ดูแบมแบมแล้วก็ดูดาราเกาหลีที่เขาเป็นเชฟด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วเขาก็ไปทำอาหารที่บ้านหลังหลังหนึ่ง
การส่งกันบ้าน
บ้านอ่ะมันเป็นบ้านแบบบ้านลอยน้ำอ่ะ แล้วทีเนี้ย ลูกเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า เนี่ยในคลองอ่ะนะ มันจะมีตัวเหี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วทีเนี้ยแบมแบมก็แบบว่า อุ้ยผมอยากเห็นผมอยากเห็น <laughs> เขาบอกว่าเห็นตัวเหี้ยแล้วจะโชคดี <laughs> แล้วก็ ลูกเจ้าของบ้านก็พาไปเดินข้างคลองอ่ะแล้วก็ ทีแรกคิดว่าไม่ใช่อ่ะนู่นไงนู่นไงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันคือท่อนไม้อะไรอย่างนี้ แล้วแบมแบมกับนั่นแหละอีกคนนึงอ่ะจำชื่อไม่ได้ละที่ไปด้วยที่ออกรายการด้วยกันอ่ะ เขาเห็นไม่ใช่ขอนไม้ไม่ใช่ขอนไม้มันคือเหี้ยจริงๆ <laughs> เฮ้ยมันขยับมันขยับ มันคือเหี้ยจริงๆ <laughs> ก็คือสองคนตื่นเต้นอ่ะเห็นตัวเหี้ย <laughs> เออ
พี่ตูนชอบไหมพี่ตูนจะจี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ใช่
สามขาละครอะไรอะไร
คุยกันอะไรเงี้ยได้แล้วพี่ทีมงานก็ต้องเขาก็ save เราสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีอะไรอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกตัวละครของเราเราอยากจะบอกตัวละครเราว่าอะไรบ้าง
ช่วงนี้แหละช่วงนี้แหละคือช่วงเนี้ย คือเป็นช่วงที่เวรกรรมทำงานหนักมากเลยอะ เห็นไหมเห็นแบบคนที่ออกมากันเป็นข่าวเป็นอะไรเนี่ยเป็นทิวเป็นแถวอะ มันค่อยๆมาแล้วไงมันเป็นยุคที่แบบว่าเวรกรรมติดจรวดอะ เออ
ก็ประมาณว่า กินบุญเก่าหมดแล้วตอนนี้พวก ผู้วิเศษทั้งหลายก็ต้องมารับกรรมใช่ไหมทีเนี้ย
โอ้ใช่ แต่สงสัยอย่างหนึ่งอะ ไอ้เฮียเนี่ย แม่งไม่เคยมีบุญไม่เคยมีบุญคุณไม่เคยมีหรือว่าชาติก่อนวะ ก็คือชาติก่อนมันมีบุญใช่ไหมตอนนี้มันกินบุญจากชาติที่แล้วใช่ไหม
เขาสร้างเขา อุปโลกขึ้นมาไง อุปโลกสร้างตัวเองว่าตัวเองเป็นคน แบบประเสริฐอ่ะ
อืม นี่แหละพี่
เดี๋ยวตัวมันนี้ก็จะเสื่อมไปเรื่อยครับพี่บิว เพราะว่าไอ้ทุกวันเนี้ย ข้อมูลอ่ะมันเยอะ
ใช่
มันไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะ
อ๋ออันนั้นน่ะไม่ใช่อันที่มันไม่ใช่อันที่สามค่ะ อืมมันคือสิ่งที่มันเอาไป เอาไปไว้ตรงนั้นนะคะแล้วมันก็ใส่บ็อกเซอร์หลายๆตัว เพื่อปิดบังซ่อนเร้นไว้อืมแล้วมันก็เอาไอ้นั่นน่ะไปเสียบไว้ตรงนั้นน่ะค่ะ อืม ขาปลอมค่ะขาปลอมขาปลอม เออขาเทียม ขาเทียมขาเทียม อืม เออนั่นสิ มันมีคำกล่าวนะ พี่อะตอนพี่เรียนอะพี่นี่ถือว่าเก่งภาษาไทยมากเลยนะพี่ไปแข่งไอ้เรื่องพวกภาษาไทย คือกวาดรางวัลมาแทบทุกงานนะตอนสมัยเรียนอะ เออขิงหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยมันหายไปหมดแล้วอะไอ้ ภาษาไทยในหัวเนี่ยก็คือตะกุกตะกักอะ เออ แล้วทีเนี้ย มันจะมีคำกล่าว ภาษาไทยคำกล่าวโบราณ ได้หน้าแล้วลืมหลัง เออมีใครเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมได้หน้าแล้วลืมหลัง
เคยดิพี่เคย
เออ แต่กรณีไอ้นี่นะ ได้หลังแล้วมึงไม่มาหน้าเลย
เจ็บจี๊ดเลยเจ็บจี๊ด
<laughs> หน้าเป็นยังไงอะไม่รู้จักค่ะ <laughs> หนูรู้จักแต่ข้างหลังอะค่ะ อ่ะเสียประตูค่ะ เสียประตู เสียประตูค่ะ <laughs> ทำประตูยังไงไม่รู้จักค่ะเออภาษาคุยเฉยๆราคาคุยเออไม่ใช่ภาษาคุย ราคาคุยค่ะ ราคาคุยอ่ะ ไปที่ไหนโดนเออไปที่ไหนก็โดนยิงประตูอะค่ะ เออไม่ใช่ไปที่ไหนก็โดนยิงประตูสิคนยิงประตูมันมีอยู่คนเดียวเนาะ เออ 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 ไอตัวยิงประตูมีอยู่คนเดียวค่ะ <laughs>